ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านครับ สำหรับสิทธิประโยชน์ของท่านในเดือนพฤษภาคมรับเจ็ดต่อมีอะไรบ้างนะครับ เชิญรับฟังนะ โดยวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ ผู้ถือบัตร จะได้รับเงินสามประเภทอย่างแรกก็คือ วงเงินเพื่อซื้อของกินของใช้ที่จำเป็นและสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน โดยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ อย่างที่สองคือได้ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะทั้งรถเมล์รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินรถบขสและรถไฟ ประเภทละ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อย่างที่สามได้วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อสามเดือน โดยนำบัตรไปซื้อก๊าซจากร้านที่ร่วมรายการ โดยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นกัน ส่วนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมจะเริ่มแจกให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเงิน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ โดยผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึง สามหมื่น บาทต่อปีได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ส่วนผู้ที่มีรายได้ สามหมื่นหนึ่ง บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีได้เงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าสิบ บาท ผู้ถือบัตรยังได้รับสิทธิ์คืนภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละห้าในเดือนถัดไปโดยผู้ที่ใช้จ่ายผ่านบัตร หนึ่งร้อย บาท ได้คืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้า บาท ถ้าใช้จ่ายผ่านบัตร หนึ่งพัน บาท ได้คืน ห้าสิบ บาท และหากใช้จ่ายผ่านบัตร หนึ่งหมื่น บาท จะได้คืน ห้าร้อย บาท โดยเงินจะถูกโอนเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ผู้ถือบัตรสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือใช้รูดซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ ส่วนในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมจะเริ่มให้ค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ที่จะได้รับตรงนี้ต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสอง ถึงกันยายน สองห้าหกสาม ระยะเวลา สิบเอ็ด เดือน รวมทั้งยังได้ค่าไฟ สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงื่อนไขคือต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสอง ถึงกันยายน สองห้าหก สาม แม้ว่าจะมีการกำหนดวันที่เงินเข้าบัญชีแน่นอน แต่เนื่องจากมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวนมากจึงต้องทยอยจ่ายเข้าบัตร ทำให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางคนอาจได้รับเงิน หลังจากวันที่ระบุไว้ สำหรับการตรวจสอบสิทธิ์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตรวจสอบสิทธิ์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตามการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อสร้างกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบพระคุณมากครับ